เลยว่าอุ๊ยไปกระทันหันมากอะไรเงี้ยแบบไม่ได้เตรียมยังบ่นกับจันเทรนเนอร์เลยบอกเฮ้ยแบบซิกแพคแบบไม่แข็งเลยอะไรเงี้ย
นี่ขนาดไม่ได้เตรียม
ไม่ได้ติดไม่แต่มันก็จะไม่เป็นลอนไงมันก็จะแค่แบบว่าเหมือนแบบบางบางบางเฉยๆอะไรเงี้ย
หลายคนสงสัยชุดว่ายน้ำนี่จัดไปกี่สิบชุดพี่
ทำไมคนแซวเยอะมากเลยปกติเขาเอาไปกันกี่ชุดหรอ ไม่ก็ถูกใช่ไหมผู้หญิงทุกคนเป็นอย่างนี้เนาะแล้วคือที่เนี่ยทั้งวันมันก็ไม่ได้ใส่ชุดอะไรแล้วนอกจากชุดว่ายน้ำนั่งนั่งอยู่ไม่มีอะไรทำก็เปลี่ยนชุดดีกว่าเพราะว่าแบบเล่นเซิร์ฟก็ไม่เก่งเท่าลูกเราอย่าไปเอาดีทั้งนั้นเลยอะไรอย่างงี้
ค่ะประมาณนี้แหละ พี่ต้องดูแลหุ่น
เออ
ยังไงบ้างสาวๆอยาก
โห
หลายคนอยากรู้เคล็ดลับพี่
มันหลายอย่างเนาะแต่ตุ๊กเชื่อว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะคือตุ๊กอาจจะเป็นคนกินได้เยอะกว่าคนอื่นนิดนึงคือกินไม่ได้อ้วนง่ายก็จะกินค่อนข้างอิ่ม แต่ว่าก็จะกินดึกไม่ได้แล้วก็ดูแลเช่นถ้าเรารู้ว่ามื้อนี้เราอยากจัดมันจัดอะไรก็คือกินให้มันมีความสุขมันจะได้ไม่กดอะไรเก็บกดแล้วเราก็ค่อยลดมื้อเย็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่แน่ๆก็คือดึกไม่ค่อยได้ละตอนนี้ค่ะแล้วก็กินอาหารให้มันสมดุลพอกินอาหารสมดุลเนี่ยเมตาบอลิซึมเราก็จะขับเคลื่อนแบบมันก็จะเผาผลาญตลอด hyper เข้าไว้อะไรอย่างเงี้ยทำอะไรตลอดเวลาเคยมีคนบอกเหมือนกันว่าอ๋อฉันรู้แล้วแหละถ้าเกิดว่าเป็นตุ๊กก็ ไม่สามารถผอมได้เพราะว่ารู้ว่าแบบทำอะไรตลอดเวลาไม่เคยนั่งนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่ดูลูกเยอะ
เวลาเราใส่ชุดว่ายน้ำน้องๆเขามีแบบแม่
เออ ห่วงไหมหรือยังไงเออ
คุณแม่ไหม
ๆไม่นะคะไม่เคยเลยไม่รู้ว่าด้วยบุคลิกเราไม่ได้เหมือนแบบจริงๆแล้วด้วยพอรูปมันเป็นภาพนิ่งอะเนาะแต่ตัวจริงก็ไม่ได้เซ็กซี่เหมือนว่ามันเป็นทะเลอะก็คือใส่ถ่ายอยู่ทะเลแต่พอดูดีวันนี้ก็เรียบร้อยเชียวอะไรเงี้ยแล้ว
น้องมีห่วงคุณแม่ไหมคะ
ไม่นะคะเพราะว่าเราไม่ค่อยมีอะไรคือเหมือนใส่แล้วก็เล่นน้ำแล้วก็คือดูสปอร์ตมากกว่าเนาะตัวว่าต้องดูสปอร์ตมากกว่า
ต้องจัดทริปบ่อยไหมคะเพราะว่าน้องๆติดใจการเล่นเซิร์ฟเลย
ใช่ถ้าปิดเทอมก็พยายามจะให้เวลาเขาอะไรเงี้ยนี่อีก ไม่เกิน2 อาทิตย์ก็เปิดแล้วค่ะก็จะหมดฤดูการท่องเที่ยว
ต้องมีแบบว่าแฟชั่นอะไรติดต่อไหมคะเป็นแนวแบบ
เออถ่ายเอออะไรอย่างเงี้ย
ออกกำลังกายแนวแบบแนวสปอร์ตไหมแบบ
ถ้าสปอร์ตอะพอได้แต่ว่าถ้า จริงๆแล้วอันนี้เหมือนลงฟรีด้วยซ้ำเนาะ
<laughs> น้องฟรี
ที่ถ่ายแฟชั่นไม่รับอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าพอถ่ายแฟชั่นมันก็จะดูอาจจะต้องคุยอะค่ะที่ผ่านมามันก็ยังดูเหมือนติดความเป็นแม่ตลอดมันก็น่าจะยากขึ้น
จริงมีติดต่อใช่ไหมพี่
มีบ้างเป็นระยะระยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้จริงจังแล้วก็ไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่าไม่พร้อมในหุ่นหรือยังไงพี่
ตุ๊กว่ามันไม่ใช่แค่หุ่นมันเป็นเรื่องของสถานะด้วย status ด้วยคือถ่ายรูปเล่นใน IG มันก็เหมือนเป็นไลฟ์สไตล์ว่า on the beach มันก็เป็นชุด beach อะไรเงี้ยแล้วก็คือเราท่องเที่ยวเองแต่ถ้างานบางงานมันก็อาจจะแบบก็ต้องไม่ลืมว่าเป็นแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามลูกๆอีกครั้งหนึ่งให้น้องๆอนุญาต
เออ
แต่ก็ยังไม่เคยถามนะส่วนใหญ่ก็มาสกรีนหยุดที่ตัวเองก่อนแล้วก็น่าจะไม่เหมาะอะไรเงี้ยแต่ไม่แน่ตุ๊กว่าเขาโตขึ้นแล้วอาจจะปรึกษาเริ่มปรึกษาได้
มันจะเป็นการตัดโอกาสตัวเองไหมคะหมายถึงว่าแบบ
ก็อาจจะต้องแสดงความสามารถทางอื่นแทนอะไรเงี้ยไว้ดูถ่ายเล่นๆใน IG อะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ถ่ายฟรีถ่ายฟรีลงฟรี
ถ่ายเล่นถ่ายเล่นถ่ายฟรีดีกว่า
ลงเอง
เออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีไหม ไม่จริงพี่สองอย่าง